สวัสดีค่ะ พนรักษ์สุนทรารักษ์หรือว่าอาจารย์ติ๊กนะคะ เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่สถาบัน Smart Tutor นะคะ ก็มีประสบการณ์การสอนประมาณ ห้าถึงหก ปี โดยเฉพาะสอนภาษาอังกฤษนะคะ เนื่องจากในปัจจุบันนี้ภาษาอังกฤษเข้ามามีบทบาทสำคัญในชีวิตประจำวันเรานะคะ รวมถึงในวงการธุรกิจเองนะคะ ทางสถาบัน Smart Tutor ซึ่งเป็นสถาบันกวดวิชาอันดับหนึ่ง โดยมีการรับรองผล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็มีการสอนสดโดยอาจารย์ที่มีประสบการณ์ไม่ว่าจะเป็นทั้งในประเทศไทย แล้วก็จากต่างประเทศด้วยกันนะคะ มีการสอนที่ใช้เนื้อหาที่เข้มข้น แล้วก็คอยอัปเดตเนื้อหาตลอดเวลา แล้วก็มีการประเมินผลนะคะ หลังการสอนด้วยนะคะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะ ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าภาษาอังกฤษเข้ามามีบทบาทสำคัญอย่างมากเลย โดยเฉพาะในวงการธุรกิจทางสถาบัน Smart Tutor ของเรานะคะ ก็ได้เล็งเห็นนะคะถึงความสำคัญนี้จึงได้ มีการเปิดหลักสูตรขึ้นมานะคะ ก็คือหลักสูตร Business English หรือเรียกว่าหลักสูตรภาษาอังกฤษเพื่อธุรกิจขึ้น หลักสูตรนี้จัดทำขึ้นเพื่อผู้ที่ต้องการเรียนรู้นะคะ ภาษาอังกฤษที่จะใช้ในวงการธุรกิจและมาประยุกต์ใช้นะคะในชีวิต โทษเอ่อในวงการธุรกิจจริงๆนะคะ โดยหลักสูตรนี้นะคะเราจะแบ่งออกเป็น ห้าหลักสูตรด้วยกันนะคะ ก็คือหลักสูตร Introduction to Business นะคะ Introduction to Business จะเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการฟื้นฟูภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ปรับพื้นฐานภาษาอังกฤษ โดยจะเน้นเนื้อหา grammar นะคะ โดยเราจะใช้หนังสือเล่มนี้ในการเรียนการสอนนะคะ โดยจะเช่นเอ่อเราจะเน้นในเรื่องของไวยากรณ์นะคะ อย่างเช่น เอ่อ word formation เรื่องเอ่อ struct เอ่อ sentence structure นะคะ การสร้างประโยคนะคะ การสร้างประโยคก็จะเหมาะสำหรับนำไปเขียนนะคะ ว่าจะใช้ประโยคบอกเล่า ประโยคคำถาม หรือว่าประโยคปฏิเสธนะคะ โดยจะนำมาประยุกต์ใช้ในการเขียนจดหมายหรืออีเมล ที่ติดต่อสื่อสารกันในวงการธุรกิจก็ได้ หรือจะนำไปใช้ในการสื่อสารภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ ต่อมาหลักสูตรที่สองนะคะ ก็คือหลักสูตร Business English ก็ใช้เล่มนี้ควบคู่กันไปเลยนะคะ หลักสูตรนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเข้าใจถึงโครงสร้างในระบบภาษาอังกฤษนะคะ สามารถที่จะแต่งประโยคที่ค่อนข้างที่จะเป็นพื้นฐานไปจนถึง ประโยคที่ซับซ้อนได้นะคะ แล้วก็ ทำให้ผู้เรียนนะคะเข้าใจถึงโครงสร้างภาษาอังกฤษนะคะ จากโครงสร้างที่จะสามารถคิดเป็นภาษาไทยและแปลงเป็นภาษาอังกฤษได้ดี เหมาะสำหรับการสื่อสารภาษาอังกฤษนะคะ ในเรื่องของวงการธุรกิจก็ดีนะคะ หรือจะเป็นในเรื่องของอีเมล หรือการทำรายงานการประชุม การนำเสนอรายงานการประชุมนะคะ ต่อมานะคะ อีกหลักสูตรที่สามใช่ไหมคะ หลักสูตรที่ สาม เป็น business เอ่อโทษนะคะ ก็คือ writing business English for uh, specific purposes หลักสูตรนี้นะคะเหมาะมากเลยสำหรับคนที่ต้องการจะเน้นในเรื่องของ essay นะคะ การเขียน essay หลักใช้ยังไงในวงการธุรกิจนะคะจะหรือว่าผู้ที่สนใจที่จะนำไปใช้ในการเขียนการประกาศข่าวหรือการรายงานข่าว โฆษณาก็ตาม หรือรายงานการประชุมนะคะ ตลอดจนการเขียนเรซูเม่นะคะ เพื่อจะใช้ในการสมัครงาน เล่มนี้เลยค่ะนะคะ เราก็จะสอนในเรื่องของการเขียนบทความนะคะ detail ว่ายังจะว่าควรจะเขียนยังไงให้ถูกต้องนะคะ ต่อมานะคะหลักสูตรที่เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการจะเรียนในเรื่องของการสื่อสารภาษาอังกฤษโดยตรงนะคะ ก็จะมีหลักสูตรหลักสูตรที่ สี่ นะคะ คือ conversation หนึ่ง กับ conversation สอง conversation หนึ่ง นะคะ ก็จะใช้เล่มสีนี้เลยค่ะ สีแดงนี้นะคะ เป็น conversation หนึ่ง ที่เกี่ยวกับ business socializing ก็คือเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการจะเข้าใจแล้วก็ต้องการจะสื่อสารภาษาอังกฤษกับชาวต่างประเทศนะคะ แล้วก็ผู้เรียนจะสามารถเรียบเรียงประโยคนะคะ แล้วก็เราก็จะมีการจำลองเหตุการณ์ต่างๆนะคะ เข้ามาเพื่อให้ผู้เรียนสามารถสื่อสารกับชาวต่างชาติได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสนทนาทางโทรศัพท์ก็ดีนะคะ การสนทนาทางด้านสินค้าหรือบริการ หรือว่าเป็นการสนทนาแลกเปลี่ยนข้อมูลการแจ้งความประสงค์ตอบรับข้อเสนอต่างๆนะคะ นี่เลยค่ะ เล่มนี้เราก็จะเรียนกันนะคะ ต่อมาค่ะ conversation two นะคะ เป็น business presentations และ and meetings ก็คือเล่มนี้นะคะ เราจะใช้สำหรับสื่อในการเรียนการสอนนะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการจะนำไปการเรียนการสอนนี้ไปใช้ในการทำรายงานทางด้านประชุม การนำเสนอการประชุมนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการเปิดการประชุมนะคะ การรับข้อเสนอข้อคิดเห็นคำเสนอแนะต่างๆ ในที่ประชุม กล่าวสรุปการประชุม แล้วเราก็จะมีการจำลองนะคะ presentation ในโปรเจกต์ต่างๆ ทั้งนี้เพื่อให้ผู้เรียนนะคะ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างแท้จริงนะคะ ก็ถ้าผู้เรียนนะคะสนใจหรือท่านใดสนใจก็มาลองได้นะคะกับ Smart Tutor ของเรานะคะ เรายินดีที่จะให้ผู้เรียนทุกคนนะคะได้นำหลักสูตรแล้วก็ทักษะต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟังพูดอ่านเขียนที่พูดมาทั้งหมดนะคะ กลับไปใช้ในชีวิตประจำวันด้วย แล้วก็ในวงการธุรกิจ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือภาคเอกชนต่างๆค่ะ งั้นก็เจอกันนะคะกับ Smart Tutor ค่ะ สวัสดีค่ะ